อำนาจชื่อเสียงและพละกำลัง มหาราชาโจรสลัด อู้ผู้ไม่มีอะไรเลย เขานั้นได้กล่าวสั่งเสียไว้ก่อนตายไว้ว่า สมบัติของฉันน่ะเหรอ เฮ้อ ข้าขอบอกไว้เลยว่ามันน่ะไม่มี จากนั้นเหล่าชายหนุ่มทั้งหลายจึงมุ่งหน้ากลับบ้าน เพราะว่าแม่งเสียเวลา เอาละครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผมเอง GNTG Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือ ผมเจอฟอร์มช่างกำลังตกปลาอยู่ข้างหลังผมครับผม <laughs> เอ้ก็แน่นอนครับผมกลับมาเกม Roblox อีกแล้วนะฮะ ใน map ที่มีชื่อว่า Fisch นะครับผมนะก็เป็น map ใหม่นะฮะที่แบบผมค่อนข้างที่จะสนใจเลยแหละเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือเป็น map มาใหม่อะนะที่ผมไปดูแล้วเนี่ยมันมีคนเล่นเยอะมากๆอะนะเอ้ยเชื่อแบบคือคนเล่นเยอะแบบเยอะจริงๆอะเยอะแบบประมาณหลักหมื่นนะคุณดู คือผมก็แบบก็สงสัยนะแบบเฮ้ยเกม map มันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูเลยนะฮะนะเอ๊ะเอ็มแพมเสียเวลาเยอะฮะรออะไรอะเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะผมนะไป let's go
A few moments later.
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ก็ถ้าหากเราเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยคือเกมเกมเนี้ยเป็นเกมแบบนะเกมตกปลานะก็ก็แบบตกตกปลาแบบก็ตกปลาเฉยอะคุณดู <laughs> ก็แน่นอนครับผมก็เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเนี่ยไอเส้นนำไปหาคนเนี่ยนะ P P P A R R เอ่อผมอ่านไม่ออกครับผมผมเอ่อโง่อังกฤษมากฮะ <laughs> โอเคแล้วก็กด E เพื่อคุยเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอ้ I was expecting you อะไรเนี่ยเอาล่ะเอ่อนักตกปลาหน้าใหม่เออชิบหายไม่ออกเอาล่ะฉันเห็นว่านายอ่ะเป็นมาใหม่ที่นี่อะนะอยากจะได้เอ่อความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าตอนเริ่มอะเออดีวะไอ้เชี่ยกูกูมาตกปลาหน่อยฮะโอ้ดีเลยโอเคลองไปตกปลาสักสามตัวดีโอเคโอเคมาโอเคแล้วผมเขาให้เราไปตกปลานะผมนะเออได้ quest ไปแล้วเนี่ยจับปลาหาแล้วก็ได้สามตัวนะฮะซึ่งเออเรามีอะไรบ้างเนี่ยเรามีคันเบ็ดเอ่อที่ทำจากกิ่งไม้โง่ๆอันหนึ่งนะฮะต้องทำยังไงเนี่ยตกปลากดค้างเนี่ยโอ้นี่ไงโยนไปเลยอ้าวโอเคต้องกดตามนี้ใช่ปะเช็คเช็คเช็คโอ้ยเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยแล้วปลามันกินเบ็ดใช่ปะโอเคโอเครอปลาครับผมนะอ๋อเฮ้ยติดปลาละเอาเอาเอาเล่นไงอะเล่นไงอะเอาเอาเอาเล่นไงอะเอออ๋อต้องกดตรงนี้อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเอ้ยโอ้เอาไอ้เชี่ยกูยังงงระบบอยู่เลยเอาใหม่ดิเชี่ยกูเล่นไม่เป็นเนี่ย <laughs> ไอ้วะต้องต้องใช้เมาส์เล่นเหรอโอ้ต้องเลี้ยงให้ไอ้เนี่ยมันอยู่ในตรงกับเส้นนั้นนะเลี้ยงหลอดเอสีขาวๆอ่ะไอ้เหี้ยเล่นอย่างยากเลยคุณดูเหี้ยกูจับปลาได้ไหมเนี่ยกูนี่เขย่าเขย่าไปเจอปลาแล้วมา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  ปึ๊บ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 เอออย่าอย่าอย่าหลุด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  มึงกลับไปตรงนี้เออเออโอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยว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 ตรงนี้เออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่าไปไหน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  โอเคโอเคอย่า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  เอ้ยสวยได้ปลาละเอ้ยซินเซียทราวสี่จุดห้ากิโลปลาใหม่เว้ย เยี่ยสวยว่ะเราได้ปลาตัวแรกของเรานะคุณดูเดี๋ยวเราต้องตกอีกสองตัวนะฮะไปลองเปลี่ยนที่จุดบ้างเอาปลาตรงนี้เลยกัน เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยธงปักไว้ด้วยอ๋อแบบอะไรเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบกิโลปลา legendary เหรอแบบแบบอะไรอ่ะแบบปักธงไว้ว่าตรงนี้จับได้ปลานี้นะไอ้เหี้ยอุ้ยปลา legendary น่าจะดีเลยนะเนี่ยอาจจะได้ปลาดีกับเขาบ้างนะฮะเราลองมาตกตามเขาดูเอ๊ะเขย่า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  เขย่าเลยเฮ้ยได้แล้วว่ะมามาปลาปลาไอปลานี่มันจะสู้ผมไม่ได้หรอกผมนักนักตกปลามืออาชีพระดับหนึ่งเอ้ยมาดิดิ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆนี่หรอเช่เนี่ยเออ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  ตามไป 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 เฮ้ยมึงโอ้ยอุ้ย ป่าเฮียตกยากวะ นี่กูตกได้เมกาโลดอนเหรอวะเฮียมึงตกยากขนาดเนี้ยเฮ้ยได้แล้วสวยได้ปลาอะไรเนี่ย red snapper สองจุดห้าโลอืมอืมน่าจะได้ใช้ได้ปลาตัวนี้แล้วเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ หวังว่าจะได้ปลาดีกับเขานะฮะไป โอ้โหมึง ไอสัตว์ติดหินเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาต้องเล็งไปตรงนู้นโอ้โหโว้โว้โว้เชี่ยจมน้ำไปสัตว์เอ้ยเหมือนเกมนี้เราจะสามารถแบบซื้อเรือแล้วก็ไปเกาะอื่นได้ด้วยเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจ ไปโยนไปเลยเอ๊ะรอปลาให้กินเหยื่อฮะขอปลาตึงๆแบบสี่ร้อยห้าสิบโลเหมือนที่เขาตกนี้ใช่ <laughs> ไอ้แค่สี่ร้อยห้าสิบโลนี่แบบ คือไอ้เบ็ดเบ็ดเฮ้ยมาแล้ววะล่ะไอ้เหี้ยเออแบบไอ้เหี้ยแบบเบ็ดไม้ผมมันจะตกปลาฉลามได้เหรอวะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย มาแล้ววะมาแล้วมาแล้วอือจึ๊บได้แล้ว เชี่ย สวยนี่อะไรเนี่ยปลาแมคคาเรลอ่ะเหี้ยปลากระป๋องเหี้ยสามกิโลสุดยอด เอ๊ะโอเคเราก็ต้องไปหาคนนี้ใช่ป่ะไปส่ง quest ไอ้น้อง อ่ามาพี่กลับมาแล้วผมได้ปลาสามตัวเหมือนที่พี่ต้องการแล้วสวยเจ๋งมากเลยไม่ยากใช่ปะล่ะฉันหวังว่านะอืม <laughs> เออก็ ฉันกูกูก็คิดว่ากูทำได้ดีนะ <laughs> โอเคเยี่ยมเลยอ่าอยากจะทำอีกสักอ่า quest หนึ่งว่าแบบภารกิจหนึ่งอ่ะก่อนจะเริ่มนะโอเคโอเคมามามา อ่าลองเอาเอ่อปลาไปขายแล้วก็ซื้อเบ็ดใหม่ซะโอเคมามา quest คืออะไรเนี่ยเอ่อซื้อเบ็ดอะไรก็ได้แล้วก็ขายปลาให้ได้เงินห้าร้อยนะโอโอเคโอเคนี่ใช่ป่ะไอ้ merchant เนี่ย สวัสดีพี่เอ่ออ๋อนี่ไง อืมผมจะขายของในตัวพี่ อ้อไปเลยร้อยเก้าสิบห้าบาทไอ้น้องเราจะหาเงินซื้อเบ็ดกันนะผมนะเออ ให้ลองเดินหาจุดตกปลาแบบสงบๆดีกว่าวะเฮ้ยตรงนู้นอะไรวะน่ะมีธงด้วยเดี๋ยวเราไปดูหน่อยเผื่อได้เป็นปลาดีๆแค่เห็นเชียร์ว่าตรงเนี้ย เออเนี่ยวิบูชาก็เฮีย เฮียฉลามกระทิงเออเฮียน่าสนใจว่ะตกตรงนี้แม่งเลยไหม ไปอุ้ย perfect ว่ะมา มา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 ขอปลาดีๆแล้วกันเออเกมนี้ก็ดีจริงนะผมว่ามันก็เล่นแล้วมันเพลินดีนะผมว่านะเกมไปไปอุ้ยได้ปลาแล้วว่ะมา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 เอาเอาเอาโยงดึงดึงดึงเลยดึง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 สวยปลาอะไรเนี่ย sockeye salmon เหรอเฮ้ยเออเราถือปลาด้วยเฮ้ยเฮียเฮ้ย โคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮียแบบเฮ้ยเดินโชว์เลยอ่ะกูได้ปลานี่มานะซอดเออเดิน act เลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบแบบสมมติว่าผมแบบตกได้ปลาแบบอุ้ย rare rare legendary แบบเนี้ยเอามาโชว์เลยอ่ะโอ้โห กูตกได้ปลาโคตร rare กูตกได้เปล่าตกได้เปล่า <laughs> นี่เกมดีว่ะเกมดีอ่ะไปไปตกต่อเลยแล้วกันโอ้ยมาแล้วว่ะมามามาอีกตัวอีกตัวมา เอาเอาดึงเลยเอออย่าหนีอย่าหนีหนีมันเอ้ยไอ้นี่มันสู้อ่ะไอ้นี่มันสู้ไอ้นี่มันสู้เอ้ยเอ้ยเชี่ยเจ้าโอ้โห โอ้ขาดเลยเหี้ยใส่จะปลาจะดีจริงนะฮะไม่เป็นไรเอาใหม่ฮะอุ้ย Amazing ว่ะมาผมจะ Amazing กับเกมนี้จริงฮะ <laughs> อยากได้ปลาร้อยโลเขาบ้างจังเลย ต่อไปดีนะครับเอ้ยมาแล้วว่ะตรงนี้แน่เลยว่ะมา โว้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 ไปไหนครับไป ตาม โอ้โอ้โอ้ขาดอีกแล้ว <laughs> ไอ้เย้ย นี่กูตกปลาได้กระจอกอยู่ไว้อะเอาไว้ไว้เฮียกูกูแม่งนั่งตกปลาระดับโลกก็ได้เว้ยกูเคยตกอยู่เอ่อเอ่อแม่น้ำอเมซอนมาแล้วเคยตกเอ่อปลาเปรียนย่ามาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแค่นี้มันสบายมากเลยอะแค่ไอ้ปลาแบบ ปลาทะเลแค่นั้น ก็ชิลบอกไปก่อนไอ้ตัวนี้ตกง่ายอยู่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 ไอ้น้องมาเลยโอ้ sockeye อีกแล้วโอ้โห ปลาแซลมอนสุดโหดไป ขอตัวดีๆหน่อยเพ่อยากได้ปลาดีๆหน่อยอ่ะเออแบบ อุ้ย <laughs> อยากจะได้ซื้อเบ็ดเร็วๆเว้ยน้อง เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงทางนู้นทางนู้นเออ ทางทางทางนู้นทางนู้นเออ ไปไหนเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยง นิ่งนิ่งนิ่งอูนิ่งนิ่งนิ่งอูนิ่ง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 เออสวยเฮ้ย ปลาไหลหนึ่งจุดเก้าโลอ่ะโอ้ยปลาไม่ไปฮะ หนึ่งจุดเก้าโลเนี่ยคุณดูสุดยอดเอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเป็น อ๋อนี่มีแบบมีปลาด้วยว่าเราตกปลาอะไรไปบ้างฮะอุ้ยเชี่ยปลาโคตรเยอะเลยคุณดูโอ้โหเชี่ยเต็มเลยมีปลาให้ตกเพียบเลยนะคุณดูแล้วก็มีเหมือนเหมือนจะเป็นเกาะมีอะไรด้วยนะคุณดูเหมือนที่เราอยู่นี่จะเป็นมูสวูดนะเชี่ยเกมคุณภาพเฮ้ยเฮียไม่ว่าเฮียทำไมคนเล่นเยอะจังเลยฮืออือป้า เอ้ยเนี่ยปลาไม่ว่าเฮียน้ำหนักหนักที่สุด sockeye salmon อีกแล้วแต่อันนี้ห้าจุดเจ็ดกิโลว่ะสวยสวยคนดูไปไปเนี่ยดูดูดูอุ้ยโคตรโหดูเท่เนี่ยนี่ก็ปลาเท้าตัวนี้เดียวเองอะปลาไหลที่เราตกมา red snapper sockeye นะอันนี้อันนี้ตัวใหญ่หน่อยห้าโลห้าโลเจ็ดเนี่ยเยี่ยโอ้ยปลามีน้ำหนักว่ะเอ้ยเอ้ยกูตกแล้วปลา sockeye salmon ห้าโลไอ้น้อง <laughs> ไอ้เหี้ยกูอวดทำเหี้ยเนี่ยไปเราเอาไปขายดีกว่านะฮะเอาลุงขายปลาครับผมขายปลาหน่อยเพ่ขายไม่หมดไปเลยอือได้มาสองร้อยเฮียเฮ้ยใกล้จะเสร็จ quest แล้วคุณดูเดี๋ยวเราไปตกเพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยนะฮะ เน่เอาเอาเอาไอสัตว์ไม่ได้ปลาอะไรเนี่ยรองเท้าบูท what the fuck เอ้ยรองเท้าบูทอะ what the hell ไอ้เหี้ยแม่งเกมนี้ไม่ได้แค่ปลาว่ะเอ้ยไอ้เหี้ยเกมเกมเหี้ยแม่งตกตกปลายากจริงเหี้ยโอ้โหถ้าแบบถ้าเล่นแบบงงๆหน่อยนี่คือแบบโอ้โหไม่ได้เลยเนี่ยเหี้ยขนาดกูเล่นกูยังลำบากเลยเอ้ยปลาโอ้ปลาไม่เหี้ยปลาอะไรวะเนี่ย sparkling บัค barracuda ไอ้เหี้ยอุ้ยสิบกิโลเลยเออยี่ตัวยังยาวเลยอ่ะอุ้ยต้องขายแล้วอุ้ยเหี้ยปลานี้ต้องแบบราคาดีแน่เลยว่ะเหี้ยไปขายด่วนเลยลุงลุงลุงปลาตัวเนี้ยเหี้ยมึงเรืองแสงด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะรับเท่าไหร่ลุงเนี่ยเนี่ยขายเนี่ยสองร้อยเอ้ยสองร้อยโอ้ยเหี้ยสุดยอดว่ะไอ้น้องได้ตังค์พันหนึ่งแล้วเอ้ยอ่าโอเคโอเคโอเคแล้วก็เสร็จ quest นี้ไปแล้วนะคนดูนะไอ้ทำเงินห้าร้อยจากการขายปลาเนี่ยคนดูมาต่อไปก็เหลืออีก quest สุดท้ายนะเป็นเอ่อซื้อเบ็ดตกปลาอันไหนก็ได้โอเคซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่พันหนึ่งนะคนดูก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นไอ้ที่ขายเบ็ดนะนะตรงนี้เนี่ยเต็มเลยเดี๋ยวนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้สองพันเหรอโอ้ยอย่างแพงเลยห้าพันโอ้โหอันนี้สี่พันอือเยี่ยมอย่างแพงนี่แล้วเนี่ยอันนี้สามร้อยเป็นเบ็ดธรรมดานี่ข้างๆเก้าร้อยเบ็ดพลาสติก what the fuck <laughs> เบ็ดพลาสติกเนี่ยมึงจะตกอะไรได้เลยแบบเบ็ดพลาสติกนี่เป็นเบ็ดแบบอะไรอะเหี้ยแบบเป็นของเล่นที่มึงไปซื้อตามแบบตลาดนัดปะวะเหี้ยอะไรเก้าเก้าอะไรร้อย ไอ้ <laughs> เหี้ยเอ้ยแต่ว่าไปนี่ตังเราก็มีตั้งพันหนึ่งเราสามารถซื้ออันนี้ได้นี่เอ้ารออะไรอะจัดเลยละกันโอ้มาเลย <laughs> เดี๋ยวเราเราเป็ดพลาสติกกูอยู่ไหนอ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้ equipment bag กดตรงนี้เลยไอ้เชี่ยเบ็ดไม้เนี่ยสีสันฟุ้งฟิ้งเลยเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปหาส่ง quest เลยละกันมา quest ส่ง quest น้องใช่สุดแล้วครับว้าวสุดยอดเลยมึงแม่งเป็นนักตกปลาตัวจริงว่ะไอ้เหี้ยเอาล่ะตอนนี้เหมือนนายจะพร้อมแล้วที่จะเออแบบแบบอ่าน่าจะไปตกปลาแหละเออเออมีคำถามอะไรหรือเปล่านะเออบอกหน่อยนะอ่าโอเคเออโชคดีนะเพื่อนเชี่ยผมแม่งเป็นนักตกปลาแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย ผมพร้อมที่จะออกไปผจญภัยตามหาเออปลาปลาเออใช่ปลาเออตามหาเฮียวันพีซบ้างไอ้เหี้ย <laughs> ดูนะสำหรับ map แบบเชี่ยนี่นะคือก็สนุกดีนะคนดูนะเป็น map ที่เฮ้ยได้ก็เพลินนะคุณดูนะเล่นไปเล่นมาก็เพลินอยู่นะไอ้เหี้ยอุ้ยเหี้ยผมจริงผมก็อัดมานานแล้วนะแต่รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวเองนะคนดูใช่ไหมโอ้โหใช่ไหมเล่นเพลินจริงคนดูก็แนะนำให้มาเล่นนะเดี๋ยวผมจะลิงก์ลิงก์ map ไว้ด้านล่างนะโอเคไหมโอเคครับผมนะก็สมควรกับเวลานะผมว่าจะพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะอัดนานแล้วโอเคงั้นเอาไว้เจอกันในคลิปหน้ากันแล้วผมนะผมนะอ่านะก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยล่ะนะโอเคครับผมนะไว้เจอกันนะครับผมนะบ๊ายบายไอ้น้องถ้าได้ถ้าได้ปลาดีๆจริงๆก็มาแบ่งผมก็ได้นะครับ <laughs>